สวัสดีนะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ได้สอนทำตัว Rotor ไปแล้วนะครับ ตัวประมาณแบบนี้นะครับผม ก็คือมันเหมือนกันนะครับ แค่ว่าเลือกเอามาใช้เป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวเดียวกันนะครับ เป็นตัว Stator นะครับผม ตัว Stator ซึ่งวันนี้เราจะนำตัว Rotor ที่ผมสอนไปในคลิปที่แล้วนะครับ มาใส่ในตรงกลางนี้นะครับผม ผมให้ดูนี่ผมทำไว้นะครับ นะครับผม โอเคนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ที่เริ่มครับกดไปที่ x y แปนก่อนนะครับ กดตรงนี้นะครับ ทำยังไงต่อครับ ก็กดเพิ่มแกนใหม่นะครับผม นี่นะครับ แกนนี้นะครับ เราจะให้มันซ้อนตรงนี้ก็ใช้แกนนี้ไปเลยนะครับผม จากนั้นทำยังไงครับ generate นะครับ new sketch ต่อนะครับ โอเคนะครับ sketching นะครับ ปิดนะครับ เพื่อการ ทำงานที่ง่ายนะครับ โอเคนะครับผม เราก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับผม ตัว Stator แล้วก็ตัว Rotor ของเรานะครับ นี่ยังไม่ได้ปรับขนาดนะครับ เรา extrude ไม่ได้ปรับขนาดนะครับ ทำยังไงครับมาดูครับ จุดตัวนี้นะครับผมนะครับ 30 มิลนะครับปรับให้เป็น 100 มิลนะครับ ก็ generate ไปครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับผม ได้แบบนี้นะครับ ตัวที่ผมทำไว้นะครับผม ตัวที่ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ครับผม ก็มาดูตัว Stator ตัว Rotor ที่ผมได้สร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในงานของผมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สร้างไปจนถึง ตัวกรงกระรอกแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วผมพูดผิดนะครับ พูดตัวกรงกระรอกเป็นหางกระรอกนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นตัวมอเตอร์ผมนะครับ นี่เป็น Rotor นะครับ ส่วนตัวใหญ่นี่ก็เป็นตัว Stator นะครับ ตัวกรงกระรอกก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Stator นะครับ สีเหลืองนี่นะครับผม Rotor ก็อยู่ข้างในนะครับนี่ครับผม ส่วนตัวกรงกระรอกนะครับ ข้างในนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม ตัวกรงกระรอกนะครับ นี่ครับสวยงามนะครับ ของมอเตอร์นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำในชิ้นงานของเรานะครับ ที่ผมทำให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ให้ทำมาจนถึงสร้างตัวเจ้านี้ได้เลยนะครับผม ก็ติดตามกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ